อุ้ยตายแล้ว ยังไงล่ะที่จะเปลี่ยนไป เอาหมูยังไม่ตายเฮาว่า เพราะเราขายถือกันเยอะใจ
หมูจะใจเจ๊
ไม่แม่นหรอก
ตำเครื่องพี่น้องมื้อนี้เราจะมาเฮ็ด กะเพราหมูกรอบกินแซ่บๆพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้หมูกรอบมาเนาะมาเฮ็ดเองเนาะเฮ็ดหมูกรอบเองนะ ไปซื้อเขามาเฮ็ด ปกติก็ไปนั่งกินอยู่ร้านนะมื้อนี้ก็ จัดเองซะเลย กินแซ่บๆนะพี่น้องตอนเที่ยง ไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยกันเนาะตำพริก มื้อนี้เราจะผัดโดยใส่น้ำมันหมูที่เราเจียวออกจากเฮ็ดหมูกรอบนะพี่น้อง น้ำมันหมูมันจะกรอบ เอ้ยมันจะหอม สมัยเป็นเด็กน้อยก็กินน้ำมันหมูเนี่ยเป็นหลักพี่น้อง
เป็นตะเพียแท้
น้ำมันหมูนี่เป็นหลักในแต่ก่อนเพราะว่าพวกน้ำมันพืชนี่บ่ทันมีนะ น้ำมันพืชนี่มาทีหลัง
แบบเผ็ดๆเลยใช่ไหม หมูโลนึงอะไรแค่นี้เหรอ
หมูโลนึง เดี๋ยวซ้ำนี่นะพี่น้องแต่พอเป็นขายแพงกันล่ะ เพราะว่า ผัดใส่ถ้วยใส่หาดเขามาก็ได้นิดนึง จะได้หมูมันแพง ว่ามันแพงกับผัดเรามันได้น้อยไงหลังจากที่เคี่ยวน้ำมันออกได้น้อย มันหด ว่ายังไง อันนี้ใส่เป็นโลนึงเลยครับนี่ หอมมากเลย
สีขาว
หอมมากเลย
ยังไม่ใช่ผงนัวนะคะชูรสน้ำตาลค่ะ
น้ำตาลครับ เครื่องปรุงต้องเบิ่งปริมาณอาหาร ปริมาณเนื้อครับว่าใส่เท่าไหร่ เนื้อหลายก็ใส่เครื่องปรุงหลาย น่ากินมากครับ สุดยอดมากเลย หมูกรอบเนี่ยเป็นเมนูที่ผม มักกินที่สุดเลยสั่ง ตามสั่งเนี่ยผมจะ หาหมูกรอบแล้วก่อน ลองมาก็เป็นกะเพราเนื้อ กะเพราเนื้อก็บ่แพ้กันครับแซ่บมักคือกัน มีร้านหนึ่งอยู่ หน้าสนามกีฬาเนาะร้านเก่าแก่โดนแล้วนะร้านกระแซบที่พาไปรีวิว ข้างเซเว่นสนามกีฬา โรงเรียนกีฬาโคราชนะ โอ้คืออยู่เผ็ดแต่ละเธอ
เมื่อวานเดี๋ยวคนพริกหลายอยู่ พริกหลายอยู่
อ่ะลาดเขาต้องมีละ
เติมอะไรอีก
แซ่บละ ทีเด็ดเลยกะเพราการแดงสุดยอดเลยผม เผ็ดร้อนแล้วก็หอม โอ้ ยังสี่แล้วพี่น้อง ผัดกะเพราฉุน ตรงนี้ฉุนจ้ะ ขอโทษขอไป ถามว่าได้ดิ น่ากินมากพี่น้อง
ไข่ดาวไหม
ไข่ดาวไหมวะดิ น่ากินมาก อ่ะพี่น้องต่อไปก็ที่ ตักใส่กับข้าวสวยร้อนๆ มื้อเที่ยงเนาะโอ้เฮ้ยข้าวหลายแท้ ปืดกินทุกคนนะ นี่เดี๋ยวเราพี่น้อง มาพี่น้องแซ่บๆแล้วกัน อาหารเที่ยงเนาะวันนี้เนาะ ผัดกะเพราหมูกรอบสูตร มเหสีครับ ว่าจะผัดใส่คะน้าก็มีพี่น้องซื้อคะน้ามาแล้วก็เรียกว่าอยากกินกะเพรา นี่พริกแดงๆเนี่ย สดๆนี่แหละที่ผัดเมื่อกี้เนี่ยหอมหินเลยครับพี่น้อง ตอนนี้เขารอไข่ดาวอยู่กำลังดาวอยู่ฮะ เขาก็กินทานเนาะ หิว โอ้คือตับเขาหลายเถอะกินเลียบ่เนาะ โมเมนยันบ่เบิดเด้ ยันบ่เหลีย เหลียกินหลายมันก็จีอ้วนเนาะพี่น้องเนี่ย กินหลายก็อ้วนอยู่เขาเนี่ย เป็นเมนูที่ของโปรดซะด้วย ฮะ คำแรกเนาะพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเหมือนกันเนาะ แซ่บมาก บอกเลยแซ่บมาก สุดยอดมากเลย หนังอีกทีเหนียวนิดนึง เพราะว่าเป็นหมูเฒ่า ครับสุดยอด มาแล้ว ไก่ดาวน้ำมันย่อยๆ
บ่งามเลย
นี่แหละความสวยงามนะคุณ ความอร่อย ดาวร้อนๆเนาะ สุกไปหน่อยนึงนะไข่ดาว
มันไม่ขึ้นกระทะ มันฟูมันบ่ฟูน้ำมันกระทะ
นะเพื่อพี่เพียน้องเนาะ หนังมันเหนียวไปนิดนึงพี่น้องเสียแต่หนังเหนียวไปสั้นเนี่ยเด็ดเลย ทำยังไงไปเลยพี่น้อง บอกว่าบ่เหลือเขา <laughs> ก็มาก คุกเขานะ แบบมากเลย โอ้ยบ่ได้เรื่อง เนาะ คำสุดท้าย เพื่อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเท่านี้แหละพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะ ก็กันในคลิปต่อไปเนาะ ก็ฝากช่องนะครับช่องVjitBlogเนาะ เป็นช่องบ้านๆอาหาร ทั่วไปเนี่ยนะ คืออยากกินยังก็สรรหามาเฮ็ดฝากพี่ฝากน้องเนาะ สำหรับผู้ใดมาก็ฝากกด ติดตาม กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มาคุยกันนะพี่น้อง ขอบคุณครับ